ซื้อ CR-V มา สามหมื่น แต่งหมดไปล้านหนึ่งทำอะไรบ้างไปดูกัน
สวัสดีครับฟิล์มครับฟิล์มแอมพายครับผมแล้วก็คันนี้รถผมเองครับเริ่มจากคันนี้ครับผมคันนี้เป็นรถแข่ง dirt drag ครับที่ได้แชมป์ dirt drag มาก็คันนี้สมบูรณ์แล้วคันนี้ยังต้องเก็บไปเรื่อยๆเพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จละกันคันนี้
ซื้อรถมาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าคันนี้ครับคันนู้นสามหมื่นต้องไปหักคอเขามารายละเอียดมันเยอะครับผมก็ก็เยอะอยู่ครับ
ประมาณ
ล้านผมว่าเพราะว่าจริงๆมันเครื่องมันมาจากรถแข่งเครื่องมันก็ทำน่าจะสามแสนกว่าบาทแล้วครับเครื่องอยู่ในรถแข่งคูเป้คันแดงครับอันนี้เป็นเครื่องสำรองเพราะว่าจริงๆคันนั้นมันเครื่องพันม้าเครื่องตัวนี้มันจูนอยู่ในคันนั้นแปดร้อยแต่พอมาใส่คันนี้เราลดเทอร์โบก็จูนอยู่หกร้อยห้าสิบครับเครื่องนี้วิ่งเก้าสิบเก้าครับเราชอบรถ Honda อยู่แล้วแล้วตอนนั้นทำ Honda ขับสี่มาได้มาลุยป่าเราก็อยากจะเหมือนเอา Honda ขับสี่ของเราอะมาลองดูดิว่ามันจะลุยป่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำพร้อมกันแหละครับสองคันนี้แต่เหมือนรถผมรออะไรสั่งอะไรมาใหม่ก็เลยเสร็จช้ากว่ารถเบนซ์นี่ก็อะไรพอหาได้ก็เลยเร่งทำรถเบนซ์ให้เสร็จก่อนแท่นเครื่องเนี่ยใช้ของ อี เค เลยครับคันนี้กับคันนู้นต่างกันคันนี้ใช้แพเดิม CR-V แพล่างคันนู้นจะใช้แพเดิมแพสามประตูแพสามประตูเนี่ยข้อดีมันคือไม่ต้องตัดยกเครื่องใส่ได้เลยแต่ถ้าเราใช้แพเดิม CR-V เนี่ยต้องตัดแพเพราะว่าติดเกียร์เกียร์ K มันใหญ่กว่าใหญ่กว่าของเดิมของเดิมฝั่งนี้มันจะเป็นเครื่อง แล้วเกียร์ B มันจะอยู่ฝั่งนี้แพ CR-V เดิมมันก็จะหลบฝั่งนี้มาให้ไม่ได้หลบฝั่งนู้นพอเราเอาเครื่อง K มาเนี่ยเกียร์มันย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น มันก็จะติดตัวแพล่าง เราก็เลยต้อง ทำการตัดแพล่างเพื่อหลบเกียร์ไม่ให้ติดส่วนแท่นเครื่องก็เอาของ อี เค วาง K มาใส่ได้เลยพอเราไปแข่งคันเนี้ยเราว่าเทอร์โบมันใหญ่ไปคือตอนนั้นเราอิงจากรถแข่งรถแข่งเนี่ยเทอร์โบลูกเนี่ยเล็กไปแต่พอมาวิ่งทางดินแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าใหญ่ไปรอรอบลองเอาไปขึ้นเขาแล้ว มันก็เหมือนเกียร์หนึ่งเนี่ยก็ต้องลากให้ boost มันมาแล้ว boost มันก็ไม่มาเพราะว่าเนินมันชันแล้วก็เหมือนเราใช้รอบไม่ถึงช่วงที่มี boost มันก็เลยลำบาก เราก็เลยลดเทอร์โบให้เล็กลงหน่อยก็ดีขึ้นติด boost ไวขึ้น torque มาไวขึ้นแล้วก็มีเรื่องเกียร์ตอนแรกเราก็ใส่เกียร์อัตราทดซิ่งกัดใหม่เพราะว่ารถแรงม้าประมาณเนี้ยเราเราคิดว่าเกียร์น่าจะไม่ไหวพอไปใส่เราไปเอาเฟืองของรถแข่งมาใส่เนี่ยกลายเป็นหนักไปพอหนักไปเนี่ยก็ยิ่งขึ้นเขาไม่ได้คือตอนวิ่ง drag ดินเนี่ยมันวิ่งทางตรงทางฝุ่นพอเจอฝุ่นเนี่ยมันก็ฟรีมันก็วิ่งได้ แต่พอมาเจอทางจริงที่เราจะไปลุยเขากันเนี่ยมันวิ่งไม่ได้แล้วพอเกียร์มันหนักไปเนี่ยภาระเครื่องไปลงที่คลัตช์คลัตช์ก็ไหม้อะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยทำการเปลี่ยนเกียร์ให้มันจัดขึ้นเฟืองท้ายเราใส่รถซิ่งเนี่ยสี่สามพอมาใส่รถลุยป่าเฟืองท้ายเราเปลี่ยนเป็นห้าสามเลยครับแล้วก็เกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยก็พยายามเลี้ยงให้มันชิดมันจัดขึ้นก็จะไปแข่งไม่ได้แล้วเพราะว่ามันก็จะกลายเป็นแบบหนึ่งหมดสองหมดสามหมดอะไรเงี้ยครับผมแต่กลายเป็นแต่เราเปลี่ยนเป็นเอามาลุยป่ามันแล้วแต่เราใช้ดีกว่ามันก็ยังเอาไปแข่งได้แล้วก็ไปเอาเกียร์ชุดที่เรามีอยู่แล้วครับมาใส่เป็นเกียร์ยาวแต่พอจะไปลุยป่าเนี่ยเราก็ใช้เป็นเกียร์สั้นเพื่อให้มันขึ้นเขาได้ง่ายไม่ไปภาระอยู่กับเกียร์อยู่กับคลัตช์เกียร์เดิมมันคือตอนนี้ผสมไปมั่วครับมันก็เป็นเฟืองเกียร์เดิมนี่แหละครับแต่ เราก็มองว่าตอนลุยป่าเนี่ยเราไม่ได้ high boost เราก็เหมือนแบบไม่ต้องใช้ boost เยอะมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้ boost เยอะในการขึ้นป่าเออเราก็เลยแบบอ่ะลองใช้เฟืองธรรมดาก่อนว่ามันจะแตกมันจะอะไรไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีก step หนึ่ง
อันนี้เพิ่งจูนเสร็จสดร้อนๆกี่ม้าครับคันนี้
หกร้อยห้าสิบครับด้วยเทอร์โบมันเล็กครับอันนี้โบผมไปถอดมาจาก แอล สิบห้า รถแข่งมาเป็น สามศูนย์เจ็ดหก อาร์ เทอร์โบตัวนี้ไม่ได้แล้วครับตอนนั้นที่จูนแปดร้อยมันโบหกแปดเจ็ดศูนย์ครับโบพันม้าอันนี้มันมีครบแล้วครับมีลูกซิ่ง ลูก เจ อี ก้านซิ่งผมก็เป็นข้อเดิมยี่สิบสี่แล้วก็มีแคมซิ่งสปริงวาล์วรีเทนเนอร์ตัววาล์วอะไรมีครบหมดแล้วคือรถอย่างเงี้ยมันถ้ายังไม่ได้เอาไปแข่งนะเราไม่ได้ต้องการแรงมาเยอะหรอกเราแค่รถเทอร์โบมาเนี่ยให้มันมันติด boost ไว boost เราก็ไม่ได้ใช้หรอกลุยไปจริงๆก็ boost บาร์นึงก็ตื่นเต้นแล้วครับมันจะยากตรงที่เกียร์เดิมเนี่ยเป็นเกียร์ที่มือปกติเนี่ย gen หนึ่งเนี่ยใช่ครับตรงคอพวงมาลัยมันเป็นเกียร์ออโต้
ตรงคอ ครับ
ตัวเนี้ยรถไทยไม่มีเกียร์ธรรมดาเราก็เป็นเครื่อง B เราก็ต้องทำแท่นเกียร์เจาะสายเกียร์ทำแท่นยึดเกียร์ใหม่อันเนี้ยก็ว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าแค่เจาะ firewall เข้าไปร้อยสายเกียร์ตั้งแท่นขึ้นมาใส่เกียร์ระบบไม่ได้มีอะไรเยอะแต่คันนี้ก็มีเหมือนแบบของเล่นเยอะมีเนี่ยใส่ปรับ boost เอาเหมือนรถแข่งใส่ solenoid สองตัวแล้วก็มี flex fuel อยู่ข้างหลังอันนั้นก็คือจูน อี แปดห้า มา
นะฮะ
แต่ถ้าเราไปลุยป่าเราก็สามารถเติมน้ำมันอื่นได้เติม อี ยี่สิบ เติมอะไรก็ได้เติมออโต้มันคำนวณเองครับครับผมมันเป็นตัวอ่านค่าเอทานอลอะไรพวกนี้ครับผมเหมือน อี แปดห้า มันก็อ่านได้ค่าหนึ่งพอเราเติม อี ยี่สิบ ไปมันก็จะอ่านได้อีกค่าหนึ่งเติมผสมก็ได้มันก็จะไปคุยกับกล่องมันเองแล้วก็มีฝั่ง เอ เอฟ เหมือนช่วยอ่าน เอ เอฟ เอ เอฟ เพี้ยนปุ๊บกล่องก็ดึงกลับค่าที่มันควรจะเป็น
กล่องอะไรครับเนี่ย
Link Fury ครับเราอยากเอา Honda มาเล่นในทางป่าทางอะไรบ้าง
อือฮึ
มันก็เหมือนทางของเราเราว่า ด้วยด้วยเครื่องด้วยรอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกเราก็เลยพยายามไล่เกียร์ไล่เทอร์โบไล่อะไรให้มันมันเป็นไปได้มันเข้าป่าได้ไม่โหนไม่อะไรมากเกินไปนี่ก็เป็นกันชนตัวนอก
ครับ
ครับผมก็ยังไม่ได้ทำสี
อือฮึ
ก็เลยเดี๋ยวทำเก็บระบบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวจะไปไล่ทำสีล้อแท้เก็บไว้นานแล้วอันนี้มันกว้างหกครึ่งเพราะว่าจะไปใส่รถซิ่งมันก็ใส่ไม่ได้เหมือนแบบยางที่เราใส่ปกติรถซิ่งเราก็จะใส่กว้างเจ็ดพอไปใส่ยางสองสองห้าก็ต้องเป็นเจ็ดครึ่งหรือแปดอันนี้เก็บไว้นานแล้วครับมันกว้างแค่หกครึ่งก็เลยเอามาใส่คันนี้แทนคือรถอ่ะมันไม่สวย body มันโดนมามันไม่ได้โดน body มันโดนภายนอกไม่ได้โดนข้างในเราก็เหมือนแบบได้รถถูกตอนเราหารถเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเครื่องไม่สนใจอะไรเลยมาดู body ว่า body ไม่โดนก็โอเค
ครับ
ประตูมีบุบบ้างแก้มมีบุบบ้างก็เปลี่ยนได้นี่ก็เปลี่ยนไปแล้วครับ
นี่กิมมิคสั้นๆเล็กๆแล้วเอาของรถแข่งมาใส่
<laughs> ใส่เท่ๆครับ
ครับ เรื่องของขับสี่เขาครับเป็นไงบ้างครับ
ขับสี่เราไม่ได้ใช้ของเดิมครับเราก็ไปดึงมาจากรถแข่งหมดเลยครับก็คือล็อกเฟืองท้ายใส่ วี ซี ก็เหมือน step ที่วิ่งคลองห้าวิ่งแข่ง quarter mile ผมว่าเนี่ยคันอย่างเงี้ยเปลี่ยนยาง อาร์ วัน อาร์ เนี่ยวิ่งสิบรอดูรอดูถอยไปลองวิ่งสามประตูเครื่องเดิมแบบสี่ร้อยมานะ ก็วิ่งสิบเอ็ดต้นแล้ววันนี้หกร้อยกว่าม้าน้ำหนักก็เยอะกว่าหน่อยผมว่าก็น่าจะเป็นสิบปลายอย่างเงี้ยได้เห็นแต่เป็นยางยางซิ่งนะไม่ใช่ยางนี้
แต่ตัวคันนี้ก็คือระบบช่วง
เหมือนกัน ครับผมระบบส่งกำลังเนี่ยก็คือเป็นมี วี ซี เหมือนกัน แล้วก็เฟืองท้ายก็ล็อกเหมือนรถแข่งครับผมทำเพลากลางใหม่เพลากลางเดิมใช้ไม่ได้ แต่ว่ามันง่ายตรงที่เฟืองท้ายเราเนี่ยตำแหน่งยึดเราไม่ต้องสร้าง ตำแหน่งยึดของ CR-V Gen หนึ่งเนี่ยเราใช้ได้เลย เราใช้เฟืองท้ายลูกเดิมรื้อออกมาโม เพลาหลังก็ใช้ของเดิม ดุมปกติสามประตูเนี่ยก็ต้องเอาปีกนกข้างเนี่ยไปทำอันนี้ก็ไม่ต้องทำ มันเลยเป็นความง่ายของ CR-V ตอนแรกเรามองว่าแบบเอ้ยมันก็ง่ายไม่ต้องแปลงเหมือนสามประตูเหมือนตาโตนี่หว่า ชุดหลังเนี่ยใช้ของเดิมหมดเลย
ครับ
โมเอาใส่เพลากลางทำจุดยึดเพลากลางใหม่
อืม
แค่นั้นเองครับง่ายง่ายกว่าทำสามประตูอีกครับ ผมว่ามันจะให้เอาสามประตูมายกสูง ปีกนกมันก็ใช้ไม่ได้ คือ pattern เนี่ยมันเหมือนตาโตเหมือน อี เค ไม่ได้เหมือนสามประตูนะ แต่มันก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าระยะปีกนกเนี่ย CR-V เนี่ยปีกนกกว้างกว่า
ครับ
มันก็ทำให้ยุบยืดได้มากกว่า แล้วก็พอเรามายกสูงเนี่ย เราไม่ต้องไม่ต้องแก้ปีกนกไม่ต้องแก้อะไรเลย เราหาโช้คที่สามารถปรับให้มันสูงขึ้นได้ Profender มันสามารถสไลด์กระบอกได้ครับ โช้คเดิมอ่ะง่ายๆเลยนะ ประหยัดก็คือรองก้อนบนหัวโช้คครับรถมันก็สูงขึ้นแล้วมันก็มีเพลาที่เพลาไม่เหมือนสามประตู เพลามันจะยาวกว่า เพราะว่าปีกนกมัน มันมันขยับออกมากกว่า ครับผมเพลาแล้วก็ไปทำเพลาหน้าใหม่ให้ระยะมันได้ ไม่ยากไม่ยากสั่งวัดระยะไปก็ใช้ได้เลย เก็บภายในให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำสีแต่มันก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
เนี่ยดูดิ
มีมีอยู่แล้วครับผม เอส พี เจ เจ Franking แฟงอะไรนะครับ เหมือนทำธีมสีม่วงครับ เรามีรถซิ่งหลายคัน ก็เปลี่ยนสีไปเรื่อย มีของเล่นอะไรก็เอามาใส่ใส่ไปเยอะอยู่ครับ เราก็เหมือนแบบยก pattern ของรถแข่งมาลองใส่ในรถ CR-V ดูครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมก็เก็บให้มันสวยแหละครับ แล้วก็มาไล่ว่าให้มันขับดี ขับดีทั้งทางดำและทางฝุ่น เพราะเราต้องขับไปลุยไง เราอยากให้มันใช้ได้จริง ก็ต้องให้มันไล่ทางถนนถนนดำให้ได้ แล้วก็ทางฝุ่นก็ต้องไปได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าทางไม่ลึกมากไม่ใช่ทางออฟโรดที่แบบยางใหญ่ไปวิ่งอ่ะผมว่าไปได้ วันนี้ก็เก็บสวยงามกะทำสวยๆแต่ว่าสียังไม่สวย รออีกนิดนึง
ต้องบอกคุณฟิล์มนี่ไม่ได้รับทำนะใช่ป่ะ
ไม่ไม่ได้รับครับ เพราะว่ามันเราเราขายของเรามีงานของงานประจำอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำรถสักเท่าไหร่ ขายขายเนี่ยครับ จริงๆเราก็เป็นของที่ร้านเราเอง
อือฮึ
พวกระบบน้ำมัน อี เอส ก็ Empire Speed ก็ร้านร้านของเราก็ชื่อ Empire Speed แล้วมีพวกหัว fitting regulate ระบบน้ำมัน จัดให้ตามตามคอนเซปต์ คันนี้ก็เป็นคอนเซปต์สีม่วงแล้วกัน เพราะว่าคันอื่นเราก็เป็นสีอื่นไปแล้ว คันนี้จริงๆอ่ะไม่ได้ทำแข่ง drag ดินนะ เราทำเพื่อที่จะอยากทำเล่น เบนซ์อยากได้รถซิ่ง แล้วก็เป็นทรงนี้อยู่แล้ว พอเริ่มทำรถเนี่ยมีงาน drag ดินเข้ามาพอดี เราก็มองว่าเอ้ยมีรุ่น Open เบนซิน เราก็มองว่าคันนี้น่าจะลองไปวิ่งได้ เรียกว่าอะไรไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีที่สุด แต่คาดหวังว่ามันวิ่งได้แบบไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็เป็นห่วงหลายอย่างเรื่องภาระการส่งกำลัง เพราะว่าเรามาใส่ยางที่ใหญ่ขึ้น ปกติเราใส่ยางเนี่ยขอบ สิบห้า สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบห้า ยางมันเล็กนิดเดียว แล้วพอมาใส่ยางลุยเนี่ยระบบส่งกำลังเรามันจะไหวไหมเพลาหน้าเพลาหลังเพลาหลังมันเพลาหลังมันนิดเดียวเองครับก็กลัวเรื่องเพลาหลังขาดก็แต่ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ก็อยากรู้ว่าอะไรมันจะพังไม่พังอะไรยังไงครับใส่เต็มครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็เหมือนเป็นงานแรกด้วยทำรถไปก็ประสบความสำเร็จก็ก็โอเคครับก็เร่งเลยครับสองอาทิตย์คือมันมันเดือนหนึ่งอะครับที่ได้เริ่มทำแต่อาทิตย์สองอาทิตย์แรกก็ส่งไปทำท่ออินเตอร์แล้วแล้วก็พอกลับมาถึงเราก็เหลือประมาณสองอาทิตย์ ที่จะแบบจัดการเซตระบบทำสายไฟเดินระบบขับสี่ว่าทำผมว่ามันขับสนุกกว่ารถเดิมนะตอนเป็น B มันไม่ไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่สำหรับเรานะมันเป็น B Auto ได้แหละแล้วเราถนัดทำ K อยู่แล้วมันก็มาทำ K ไม่ยากครับเอาเครื่องเข้าไปเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับผมแล้วเราก็มาไล่ว่าเราอะอยากจะเป็นยังไง K Auto ก็ได้คือบางคนงบไม่เยอะอย่างเงี้ยก็เอา K Auto เข้าไปก่อนแล้วมีงบก็ค่อยไปเปลี่ยนเกียร์ธรรมดามีงบก็ค่อยเซ็ตโบไม่หมดเยอะไม่หมดทีเดียวเยอะถ้ามาทำ step เนี้ยก็ก็ก็ต้องบอกว่าเยอะจริงๆขี่สนุกเพราะว่าเครื่องมันเป็นสองพันสี่แล้วก็มันเป็นออโต้ก็ขับได้ขับสนุกระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าอยากซิ่งก็เกียร์ธรรมดาราคาไม่แพงครับเกียร์ลูก สามหมื่น ประมาณนี้ครับขับถนนเนี่ยใช้ได้ครับแต่ว่ามันก็ดังลงท่อเพราะว่าท่อเรามาออกฝากระโปรงแต่ถ้าท่อไปออกหลังเนี่ยผมว่าก็เป็น feel รถซิ่งเลยนะเพราะว่ามันเป็นเทอร์โบแล้วแล้วก็เหมือนแบบพอจังหวะติด boost เนี่ยก็ฮิวขับสนุกไม่ได้ขับยากนะครับพอสูงแล้วแต่ก็มีเหมือนแบบถ้าถ้าแรงไปอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ยางที่เราเลือกใช้อย่างเบนซ์เลือกเป็น เอ ที ก็จะขับดีกว่า ครับผมผมเลือกเป็น เอ็ม ที เพราะว่าจะเอาไว้ลุยทางดำเนี่ยพอขับเร็วแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ ครับผมมันก็เป็นเรื่องยางที่แล้วแต่คนชอบไม่เหมือนกันชอบเลือกที่ชอบ step เครื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเลือกที่ชอบไม่แพงใช่เดี๋ยวต้องไป test ว่ามันมันต้องลุยได้จริง เราอยากเราเราทำมาไม่ได้ทำเล่นๆทำเหมือนแบบทำเพื่อไปลุยรอชมรอชมตอนต่อไปสวัสดีครับ